ก็เรียนพี่น้องประชาชนว่าในส่วนของจังหวัดกำแพงเพชรนั้น เรามีการปลูกข้าวมาก แต่ข้าวของเราเนี่ยต้องควรเป็นข้าวที่มีคุณภาพ แข่งกับจังหวัดอื่นๆ แต่อย่างไรก็ดีครับเราคนไทยด้วยกัน นะฮะ จะเป็นข้าวพันธุ์ไหนต่างๆ ก็ควรจะต้องมีคุณภาพพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น เรามีศูนย์วิจัยข้าวอยู่ในจังหวัดกำแพงเพชรเลย นะครับ ดังนั้นเนี่ยศูนย์วิจัยข้าว ของจังหวัดเนี่ยหรือว่าทางกรมการข้าวที่เขาจะ support ขึ้นมาเนี่ย ผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสสไผ่ลิกก็ดูแลเรื่องนี้อยู่ นะครับ เพราะว่าแน่นอนครับว่าเรื่องของน้ำนั้นเป็นสิ่งปัจจัยสำคัญ แล้วข้าวของเรานี่ถือว่าก็ได้มาตรฐานในระดับหนึ่ง วันนี้ ต้องถือว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีที่เราจะได้ รับรู้ ความรู้นวัตกรรม เพิ่มขึ้น เพื่อให้ ข้าวของเรานั้น มีผลผลิตที่มีคุณภาพมากขึ้น อันจะนำไปสู่ในเรื่องของปัจจัย ในเรื่องของ ได้รายได้เพิ่มขึ้นของพี่น้องเกษตรกร โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวนะครับ
ในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ข้าวโดยเฉพาะกรมการข้าว นะครับเรามีเมล็ดพันธุ์ข้าวนี้ราคาถูกนะครับเป็นชื่อว่าโครงการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าว กิโลกรัมละ3 บาทนะครับถ้าเป็นข้าวขาวทั่วไปเนี่ยพี่น้องเกษตรกรจะได้รับการช่วยเหลือเนี่ยกิโลกรัมละ3 บาท นะครับคนหนึ่งได้ไม่เกินคนละ450 กิโลกรัม นะครับ และแจกใครบ้าง พี่น้อง ที่รักทุกคนครับ ใครเป็นสมาชิกธกส.บ้าง ยกมือขึ้นครับ ใครเป็นสมาชิกศูนย์ข้าวชุมชนบ้างยกมือขึ้นครับ ทำแล้วมันดียังไงทำแล้วให้ต้นทุนการผลิตมันต่ำไหม ทำแล้ว สามารถที่จะเพิ่มรายได้ ในส่วนอื่นเข้ามาไหม นะครับคำว่าอัจฉริยะทำแล้ว สามารถที่จะไป เอา ผลผลิตเอานาของเราเนี่ย ไปเคลม เป็นเงินรายได้ ในเรื่องของคาร์บอนเครดิต นะครับแต่เราต้องมีการหมักนะ หมักไว้ประมาณ10 วัน อันนี้จะย่อยสลายข้าวดีดข้าวเด้งข้าวอะไรเขาเรียกข้าวอะไร ข้าววัชพืชอันนี้เรามีเทคโนโลยีซึ่งกรมการข้าวเนี่ย ได้ทำความร่วมมือกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไปเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาเราจะเอาตรงนี้ มาสนับสนุนพี่น้องให้เกษตรกรได้ใช้ฟรีไม่ได้ซื้อนะครับไม่ให้ซื้อเลย
เปียกสลับแห้ง อันนี้คือวิธีการที่หนึ่งสามารถลดการปล่อยก๊าซได้แล้ว อันนี้คือเราช่วยให้โลกเป็นสีเขียวได้ วิธีที่สอง เราต้องปรับพื้นที่ด้วยเลเซอร์ ปกติหลักของเราทั่วไปเนี่ยเราจะปรับด้วยระดับน้ำ ก็คือทำตอนรูปเทือกแต่ไหมคะ มันไม่ชัดเจน ถ้าปรับพื้นที่เลเซอร์นี่คือเรียบกริบเลย ถ้าเราใส่ปุ๋ยไปแล้ว ปุ๋ยไม่ไหลมารวมกัน และก็ไหมคะลดการกำจัดวัชพืชได้ เพราะว่าเราขังน้ำได้ แล้วก็จะลดการใช้ปุ๋ยเคมีได้ด้วย เราปรับ1ครั้งสามารถอยู่ได้ถึง 6 ฤดูปลูก ก็คือประมาณ 3 ปีนั่นเอง นับว่าเป็นการลดต้นทุนที่ดีเยี่ยมมากๆ
ในส่วนของกองเมล็ดพันธุ์ข้าวที่จะช่วยสนับสนุนพ่อแม่พี่น้องบ้านเรานะชาวกำแพงเพชรของเรานะครับโดยท่านอธิบดีกรมการข้าวท่านได้บอกว่าปีนี้ จะสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ ให้กับกำแพงเพชร 4,000 ตันครับท่านพ่อแม่พี่น้องปรบมือหน่อยวันนี้กรมการข้าวมาลดแลกแจกแถม ในปีที่ผ่านมาในศูนย์เมล็ดข้าวกำแพงเพชรโดยท่านผู้อำนวยการ ศูนย์เมล็ดข้าวกำแพงเพชรนะครับท่านได้ ส่งเสริมสนับสนุนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรในเรื่องของโครงการเปลี่ยนพันธุ์ปีที่แล้วเรารับมาเต็มที่นะพ่อแม่พี่น้องก็ได้รับกันทั่วหน้าก็อยู่ที่ 2,300 ตันปีนี้ท่านอธิบดีเพิ่มให้อีกเป็น 4,000 ตันนะครับก็กราบขอบคุณท่านอธิบดีกรมการข้าวเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณากับพ่อแม่พี่น้องชาวกำแพงเพชร
คือในมุมของวิชาการเนี่ยอาจจะมองเรื่องของการลดแก๊สมีเทน การลดโลกร้อน แต่ในมุมหนึ่งที่เกษตรกรที่ปฏิบัติเรื่องการทำนาเปียกสลับแห้ง คือการแก้ปัญหานาลมนะครับ นาลมที่ยากลำบากต้องไปถอนลมจมโคลนไม่ว่าจะเรื่องของการเก็บเมล็ดพันธุ์ปนนะครับรถติดลมรถดำนาติดลมรถเกี่ยวติดลมทำให้สูญเสียผลผลิตแล้วก็เพิ่มต้นทุนนะครับ
ในส่วนของ เจ้าหน้าที่ของศูนย์ข้าวกำแพงเพชรเรานะครับได้รับการสื่อสารและก็ได้รับการถ่ายทอดเกี่ยวกับใช้เทคโนโลยีนะครับโดยเฉพาะนะครับท่านเฮียสุภชัยนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับคูโบต้าฮุ่งหลี ตรงนี้ท่านได้ให้การสนับสนุนในส่วนของเทคโนโลยีนะครับที่เกี่ยวกับการเกษตรที่เราจะ เดินไปกับเกษตรกรนะครับในสมัยใหม่ให้ก้าวหน้า
โครงการที่เรากำลังจะทำ คนละครึ่งกำลังจะกลับมาเมื่อสักครู่นี้คุยกับท่านอธิบดีกรมการข้าวว่า พี่น้องอยากได้ปุ๋ยคนละครึ่งไหมครับ อยากได้ใช่ไหมครับ พี่น้องอยากได้สินค้าราคาเกษตรของเรามีรายได้ที่สูงขึ้นไหมครับ เราไม่พูดมากครับเจ็บคอแต่เราจะทำให้ดู เราจะทำให้ทุกท่านดูว่า ข้าวของเราทุกคนต่อจากนี้ไป เราจะไม่ขายข้าวราคาถูก แข่งกับคนอื่น แต่เราจะขายข้าวที่มีราคาแพง ด้วยคุณภาพของเทคโนโลยีอัจฉริยะเรื่องนี้ เราจะไม่คุยเรื่องยากๆครับเมื่อกี้คุยมาทั้งหมดแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วนโยบายของเราจะต้องมีพี่น้องเกษตรกรทุกคนที่มี ผู้เชี่ยวชาญเข้าไปแล้วจับมือท่านทำ เราจะไม่ใช่แค่สอนท่านครับแต่ต้องจับมือท่านทำแล้วมาร่วมกันและทำด้วยกัน
<laughs>
ทีมงานทางการการเมือง ส่วนข้าราชการเราเนี่ยทำตามนโยบายอยู่แล้วไม่ใช่ปัญหานะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้เจอกันแล้วได้พูดคุยกันหารือกันมีอะไรขอให้พูดคุยกันนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าเราได้มีการเจอกันพูดคุยกันเราจะหาทางออกได้ดีที่สุดนะครับคือเราต้องมาคุยกันแล้วก็ปรึกษาหารือว่าเราจะเดินหน้าไปอย่างไรนะครับแล้วพร้อมรับฟัง สิ่งความคิดเห็นที่พี่น้องว่าควรจะทำอะไรเราน้อมรับนะครับสิ่งนี้ต้องฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ
ปรบมือให้กับท่านอธิบดีกรมการข้าวนะครับแหมวันนี้นะครับถือว่าน้องจุ๊บแจงครับ
ค่ะ
การเสวนาของเราเนี่ยท่านได้ปิดจบได้อย่างสวยงามนะครับ
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้
ใช่ค่ะ